เหรียญกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์นะปี 2474นะ
เรียกใบสาเกครับ 2474
ใบสาเกนะ สวยมากนะฮะ
สวยสวยเฮียอันนี้บอกเลยผมเช่ามาตอน ในเฮียดูผิวไฟตามซอก
นี่ดูผิวไฟ ถูกต้องครับ
2474เอาเครื่องเลขมากดได้ปีนี้เท่าไหร่แล้วกี่ปีแล้ว
4 7 4 2 5 6 8
2568 ลบ
90 กว่าปี
เท่าไหร่นะ
8
2474
2474
เปิด 90
โอ้ยแป๊บเดียวเอง94ปีเอง
90กว่าปี
นี่เท่าอายุพี่เลยเหรอ
ใกล้เคียงกัน
เมื่อชาติที่แล้ว <laughs> เมื่อชาติที่แล้วนะฮะ นี่ฮะ เฮียโออีครับเหรียญนี้สวยจริงฮะเหรียญนี้สวย
สวยจริงเฮีย
ส่วนใหญ่เจอลื่นๆหมดนะฮะเหรียญ
ครับ มีความในใจจะบอกเหรียญนี้ผมเก็บไว้นานแล้วเฮียแล้วเฮียดูนะฮะเหรียญเนี่ยห่วงเดิมยังเชื่อมอยู่เลย
ถูกต้อง
นะครับโบราณจะแบบเขาเรียกว่าถ้าห่วงเนี่ยห่วงโบราณเขาจะแบบลี
เชื่อมเดิมๆเลยนะฮะ
ลีนะฮะห่วงเชื่อมเดิมโบราณ
อย่างนี้นะฮะ
แล้วหูห่วงเดิมหมดทุกอย่างครับนะฮะ